เอามาติดเบอร์หูให้ด้วย ตอนนี้เลี้ยงวัวกี่ตัวครับ
6 ตัวค่ะ
6 ตัวนะสุขภาพแข็งแรงดีไหม
แข็งแรงดีค่ะ
ครับ แล้วมีแปลงหญ้าไหม
มีค่ะ
มีแปลงหญ้าเนาะแล้วปลูกหญ้าอะไรไว้อะ
มันมีหญ้าขน
หญ้าขนแล้วไม่ได้ปลูกหญ้าอื่น
มันก็มีหญ้าผสมกันหลายๆอย่างค่ะ
ครับอ๋อเป็นหญ้าธรรมชาตินะเนาะ
หญ้าธรรมชาติ
มีการป้องกันโรคไหม
มีค่ะ
ก็มีการฉีดวัคซีนเนาะแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อบ้างป่ะ
พ่นค่ะ
โอเคพ่นยาฆ่าเชื้อ มีการจดบันทึกบ้างไหมครับ
มี
แล้วจดเป็นยังไงครับ
จดก็ใส่สมุดเลยว่า ถ่ายพยาธิวันไหน ฆ่าเชื้อวันไหนเนี่ยจดไว้
อ๋อ
วันไหนเดือนไหน
แล้วมีการจดพวกรายรับรายจ่ายบ้างไหม
มี
อ๋อไปจดด้วยเนาะจะได้ดูด้วยสิ้นปีนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่มา เยี่ยมเยียนเนาะแล้วก็ให้ความสนับสนุน ก็เดี๋ยว ก็ผมก็มีอะไรก็ติดต่อทางปศุสัตว์ทางเจ้าหน้าที่ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ